ตามมา ไหนทำมันดูน่ารักไปทำเอาปล่อยปล่อย ทำให้น่ากลัวนี่เป็นไง เดินเข้าไปหาเดินเข้าไปหาเดินเข้าไปหา
เออ
เออ
พอแล้ว
อ้าว yes เคหัวเลยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ก๊อตพี่ก๊อตแป๊บนึง อ่า อุ้ย Godzilla Godzilla มาทีเดียวได้เพชรห้าร้อยอันน่ะ
โอ้โห
Godzilla ล้ม Godzilla ล้ม เอาเอาชิบหายแล้ว
ไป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 
นะ โอ้ยยังไม่ทันไปเหยียบบ้านเหยียบเมืองเลย
งง
ไอ้เหี้ยอีกอยู่ไหน
Godzilla บอกไอ้เหี้ยอีอยู่ไหน
ไอ้เดินไล่แล้ว
ไปไปไป เอาเอาเอาหลบ Godzilla หน่อยกล้องกล้อง Godzilla อยู่
เด็กกลัวลูก
นู่นนู่นไอเด็กไอเด็ก
เฮ้ยเด็กแย่งเขี้ยวอ่ะ
ไอเด็กแม่งอยู่ใต้โต๊ะแล้วกลัว
โอ้ยมันจะ
ทีมลองลงลองลงดู สนุกเลยอ่ะ
แล้วเต้นโซบลาวดีกว่าโซบลาวกับไอแซบคักอ้าวโซบลาวกับไอแซบคักอ้าว
อ่ะ เฮ้ เฮ้ แม่งน่ารักไปเลยอ่ะ
ทำไม นี่คือ Godzilla ที่พวกเราทำใช่ไหมคะจากทีมพ็อปเปียโซ
ไปไปไหนอ่ะ Godzilla กล้องอยู่นี่
นี่ไหนไหนนี่ไง Godzilla มานี่
อ่ะพา Godzilla เอาหน่อยนะ จะมาเป็น Godzilla ได้หรือเปล่าจะจะ
พี่จะไปดูหัวใจ
จะมาเป็น Godzilla ได้หรือเปล่า
พี่จะไปดูหัวใจมีใครอยู่ในนี้เนี่ยอยากรู้ บี้เลย บี้เลย นี่ใครอยู่ในนี้เลย
นี่
อ่ะพูดหน่อย
เอามาหน่อย
ค่ะ
มีอะไรจะบอก
อ่ะ
แม่ง ร้อนชิบหาย
<laughs> ร้อนหนอข้างใน
ร้อนเฮี้ยเฮี้ยเลย จะตายละ
อยู่ไปก่อนแต่นี่คือพี่ปื้มใช่ไหม
นี่นี่
นี่สวยมากนะถือว่าเป็นงานที่ detail สวยมาก
ไม่ไหวละ ไม่ไหวละเฮีย
เฮ้ย
นี่ นี่
นี่ก็ซิล่าตาโบ
ได้ก็ได้ตา Godzilla มาอันหนึ่ง
ก็ซิล่าตาโบ
เนี่ยนี่นี่ rare item นะครับ
เอามา
ก็ซิล่าตาโบ
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเอาใส่ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เฮ้ย
อ่ามองเห็นแล้วมองเห็นแล้ว
ตาเลย
อ่าดูครับเบื้องหลังในการใส่
อ่ะอ่ะออกมาออกมา
Godzilla ล็อกคาบ นี่ ต้องมีคนมาซ้อนตูด ยากมาก นี่คือข้อพิสูจน์ว่า
เออ
อย่าเข้าไปใส่ มาสคอต
ลำบากมาก
แม่งร้อนจริง เอาไปแล้วเหรอ ผมว่าจะ เล็กล็อกใส่